สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยโจทย์ฟิสิกส์สามัญนะครับในปีของมีนา 63 นะครับข้อที่ 1 เขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์นะแบบหนึ่งที่บริเวณศูนย์กลางดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเราก็ดูไว้นะครับเขาถามว่าอนุภาคในวงเล็บเนี่ยคือข้อใดนะครับ ก็มาทำเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวการดุลเลขของตัวสัญลักษณ์นิวเคลียร์ให้เท่ากันนะครับ ก็ตรงนี้ผมขอกำหนดนะครับ เป็นตัวของ ตรงนี้ผมขอกำหนดเป็นตัว A นะครับ Z แล้วก็ตัวธาตุ X นะครับ เราก็แค่ดูนะครับว่าดุลให้มันเท่ากันนะครับ ข้างบนเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตัวนี้ก็คือ3บวก3เป็น6นะครับ เท่ากับนะครับ ตัวนี้คือเท่ากับ4นะครับ 4บวกเอานี้2ไปคูณนะครับ 2a นะครับ ก็จะได้เป็น2เท่ากับ 2a นะครับ ได้ a ออกมาเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้มานะครับว่าข้างบนเนี่ยเป็น1นะครับ ข้างล่างเราทำเหมือนกัน2บวก2เป็น4นะครับ เท่ากับ2นะครับ บวก 2z นะครับ ก็ย้าย2ไปลบก็จะเป็น2เท่ากับ 2z z เนี่ยก็เท่ากับ1นะครับ ก็จบนะครับธาตุของเราเนี่ยก็คือตัวของไฮโดรเจน11นะครับโอเค ซึ่งผมจะสอนเพิ่มเติมนะครับ ว่าตัวของพวกนี้คืออะไรนะครับ นิวตรอนนะครับ มีสัญลักษณ์ก็คือตัวของ 10n นะครับ อิเล็กตรอนก็คือ0ลบ1นะครับ e นะครับ ส่วนโพซิตรอนเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆอิเล็กตรอนนะครับแต่เป็นบวกนะครับ0บวก1 e นะครับ ก็ข้อนี้เนี่ยตอบ choice ข้อที่ 5 ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามผม igbank นะครับ _tharnut ได้เลยนะครับ ผมตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ